ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดีเดย์จำหน่ายแสตมป์ที่ระลึกพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร พร้อมกันทั่วประเทศ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับมอบดวงตราไปรษณียากรที่ระลึก สองร้อย ปีพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร ซึ่งองค์การยูเนสโกได้ยกย่องให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่น ด้านการศึกษาและวัฒนธรรม จากบริษัทไปรษณีย์ไทย จำนวน สองแสน ดวง นายสันติ หาญสุขยง หัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดฉะเชิงเทรา
วันนี้บริษัทไปรษณีย์ไทยมามอบแสตมป์ที่ระลึก
ได้กล่าวว่า บริษัทไปรษณีย์ไทยได้จัดทำดวงตราไปรษณียากรที่ระลึก
พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอัจฉริยางกูร
สองร้อยปีพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร ทั้งหมด ห้าแสน ดวง หลังจากส่งมอบให้จังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน สองแสน ดวงแล้ว จะจำหน่ายพร้อมกันทั่วประเทศ ณ ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่ง วันที่ ห้า กรกฎาคมศกนี้ ราคาดวงละ สาม บาท หรือแผ่นละ สิบห้า บาท หนึ่งแผ่นมีจำนวน สี่ ดวง และระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ กรกฎาคมศกนี้ จังหวัดฉะเชิงเทราจัดให้มีงานเฉลิมฉลอง สองร้อย ปี ชาตกาลพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร ที่พิพิธภัณฑ์เมืองฉะเชิงเทรา ท่านสามารถซื้อได้ในงาน หรือที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศ